แต่ทั้งนี้เวลาฝึก ต้องฝึกการทรงตัวของของสมาธิ การทรงตัวและการตั้งเวลานี่มีความสำคัญ การทรงตัวและการตั้งเวลาให้ใช้เวลาน้อยๆในระยะแรกๆโดยจับนิมิตทางที่ดีก็ควรจับนิมิตคือกสิณ นิมิตจริงๆเราจะใช้อะไรก็ได้ สมัยนี้ใช้ง่ายๆเราไม่มีพระพุทธปฏิมากรคือพระพุทธรูปเป็นประธานอยู่แล้ว เป็นการแทนองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ถ้าเราต้องการความแจ่มใสของทิพยจักขุญาณอันนี้มีความสำคัญ ให้ใช้พระพุทธรูปที่เป็นแก้วสีใส เพราะแก้วสีใสนี่เป็นได้สองอย่าง ถ้าเรามีความรู้สึกว่าขาวเป็นเป็นโอทาตกสิณ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าใสเป็นอาโลกสิณ กสิณทั้งสองอย่างนี้เป็นพื้นฐานแห่งทิพยญาณเหมือนกัน เป็นปัจจัยเกิดทิพยญาณและทำทิพยญาณให้แจ่มใส เวลาที่เราจะจับภาพพระพุทธรูป ก็จงอย่ายอมขาดทุน นั่นก็หมายความเราเอาทั้งกสิณและเอาทั้งพระพุทธรูปเสร็จ คือเรามีความรู้สึกว่าท่านเป็นพระพุทธรูปหรือเป็นพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ถ้าเห็นสภาพของพระพุทธรูปเป็นแก้วเราเข้าใจว่าขาวเป็นโอโอทาตกสิณ ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเป็นใสเป็นอาโลกสิณ ก็รวมความว่าจะเป็นกสิณอะไรนั้นไม่สำคัญ สำคัญจับรูปพระพุทธเจ้ากับความใสให้ปรากฏ วิธีจับภาพพระพุทธเจ้าความใสอันนี้ ขอแนะนำให้หน่อยหนึ่ง นั่นก็หมายความว่าอย่าหลง กายเกินไป จงอย่าบังคับกายว่าต้องนั่งแบบนั้นต้องนั่งแบบนี้ห้ามนอนห้ามเอนห้ามห้ามยืนห้ามเดินอันนี้ไม่ถูก เรื่องทางกายที่เรายังไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ความจริงพระอรหันต์ท่านก็ต้องการความสุขของร่างกายเหมือนกัน อย่าฝืนกายถ้าฝืนมันปวดมันเมื่อยขึ้นมาแล้วก็สมาธิมันจะไม่ทรงตัว ถ้าเราทำอยู่ที่กุฏิของเราเอง หรือว่าทำที่บ้านของญาติโยมพุทธบริษัท นั่งตามสบายนอนตามสบายจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้การนั่งจะนั่งในลักษณะไหนก็ได้ แต่โปรดอย่าเหยียดเท้าไปทางพระพุทธรูปก็แล้วกัน นั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งห้อยขาก็ได้เอนกายก็ได้อันนี้ไม่เลือก วิธีปฏิบัติจริงๆอย่าให้เครียด ถ้าเครียดผลจะเสีย หลังจากนั้นอาจารย์ลืมตาดูพระพุทธรูป จำทั้งองค์ ไม่ต้องจำมาตั้งแต่เศียรบ้างหน้าผากบ้างคอบ้างอันนี้ไม่ต้อง ตามที่เขาอธิบายกันเคยได้ยิน ว่าจับข้างบนมานิดหนึ่งก่อนดูเกศจับเกศได้เลยมาถึงหน้าผากอันนี้ไม่จำเป็น ท่านมองแต่องค์ท่านไม่กว้างเกินสายตาวงตาของเรา แสงสว่างของวงตาของเรากว้างกว่าองค์พระพุทธรูป ท่านจับทีเดียว เต็มองค์เลย ลืมตาโดยชัดตั้งใจจำภาพ แล้วก็หลับตา พร้อมกันนั้นก็ใช้คำภาวนา คำภาวนาว่ายังไงเป็นเรื่องของท่าน เพราะว่าพูดในที่นี้พูดเป็นกลางๆจะภาวนาว่าพุทโธสัมมาระหังหรืออิติสุขโตอะไรได้ทั้งหมด นะโมทยะนะมะวะทะก็ได้ทั้งหมดไม่จำกัด แต่ว่าสำหรับท่านที่ฝึกมโนมยิทธิ ให้ใช้คำภาวนาว่านะมะพะทะ รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย รู้คำภาวนาไปด้วยในตัวเสร็จ เมื่อจิตก็จำภาพ เมื่อจับภาพได้นึกถึงภาพให้มีความสว่างตามควร ต่อมารู้สึกว่าภาพเลือนไปจากใจ เมื่อภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่ จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพร้อมกับภาวนาก็รู้ลมหายใจเข้าออก ถ้าหลับหลับลืมลืมเข้าใจว่าจำได้แน่ ก็เข้าที่พัก เข้าที่นอนก็ได้ นอนแบบสบายจิตใจน้อมนึกพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นึกถึงภาพที่เราจำได้จนกว่าจะหลับไป ที่ใช้ความว่าจนกว่าจะหลับไปนี่มีประโยชน์ แต่บังเอิญที่เกิดอารมณ์กลุ้มมีอารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไป ทำไปทำไปไม่นานนักจับภาพได้ไม่ทรงตัวอารมณ์จิตก็ฟุ้งซ่าน ถ้าจิตฟุ้งซ่านคุมไม่อยู่จะฝืนเลิกเสียเลย ถือว่าระยะนั้นเอาเท่านั้น แต่ว่าถ้าเวลาไหนใจสบายก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปที่เราต้องการ จับอย่างนี้ฝึกไว้ทุกวันมีการทรงตัว ถ้าจับภาพได้ชัดเจนตามกำลัง ครั้งหนึ่งสักสามนาทีหรือห้านาทีเป็นที่น่าพอใจ แล้วต่อไปต่อไปนานๆก็อาจจะขยายไปถึงครึ่งชั่วโมง ถ้าทรงอารมณ์จับภาพได้ถึงครึ่งชั่วโมงจะเก่งมาก ถ้าจับภาพพระพุทธปฏิมากรได้ ต่อไปก็นึกถึงภาพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยตรง ขอภาพพระองค์มาปรากฏเฉพาะหน้าของเรา ให้เห็นภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใส เรียกว่าชัดเจนแจ่มใสตามตามกำลังยิ่งชัดแพรวๆเท่าไรยิ่งดี อย่าลืมว่าการเห็นพระพุทธรูปก็ดี การนึกถึงภาพพระพุทธเจ้าก็ดี ชัดเจนขนาดไหนนั่นแสดงว่าจิตสะอาดขนาดนั้น